ชื่อแพรวค่ะ
อ่าเราผ่านการโค้ชมาแล้วกี่ครั้ง
ผ่านการโค้ชมาแล้วทั้งหมด4ครั้งค่ะ
อืม นึกยังไงถึงมาโค้ชกับเราครับ
นึกยังไงอะคะเพราะตอนแรกอะค่ะก็คือสนใจด้านเกี่ยวกับการบำบัดน่ะค่ะโดยใช้จิตอะค่ะ
อือฮึ
แล้วก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องจิตอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าคนเราอะค่ะไม่ว่า
อืม
อะไรก็ตามอะค่ะการป่วยการคิดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอยู่ที่จิตใจหมดเลยอะค่ะก็เลยแบบว่าเอออยากจะรู้ว่าศาสตร์เนี้ยมันช่วยคนแบบได้ยังไงบ้างแล้วแบบ
อือฮึ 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 อืม
ถ้าจิตเปลี่ยนอะไรทุกอย่างก็น่าจะเปลี่ยนให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นน่ะค่ะ
ครับ
ก็เลยสนใจ
แล้ว
ก่อนที่จะมาโคชใช่ไหมคะก็จะชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตอะค่ะเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดเกี่ยวกับแบบจิตวิทยาอะไรประมาณนี้อยู่แล้วค่ะแล้วก็ชอบไปปฏิบัติธรรมอะค่ะแล้วเราแบบเหมือนเรารู้ด้วยตัวเองเข้าใจแล้วแบบชอบทางด้านเนี้ยค่ะเลยอยากจะมาศึกษาให้มากยิ่งขึ้นน่ะค่ะ
อือฮึ อือฮึ ครับถามจริงๆเลยว่าหลังจากการโค้ชไปแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนได้จริงๆเหรอครับ
มันจะมีส่วนหนึ่งที่เราแบบว่า คิดว่าเราอะลืมไปแล้วนะแต่พอมาโค้ชอีกทีอ๋อมันยังอยู่ในใจอะค่ะเวลาแบบ
หมายถึงความทรงจำด้านลบ
ความทรงจำด้านลบค่ะในอดีตอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันยังแบบจี๊ดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืม
พอเราได้มาบำบัดเหมือนเราได้คุยกับใจตัวเองจริงๆอะค่ะความรู้สึกกับตัวเองจริงๆแล้วก็กล้าเผชิญกับความรู้สึกของตัวเองจริงๆอะค่ะเราเปลี่ยนไปก็คือยอมรับได้แล้วก็
อืม อืม
เหมือนความคิดลบในตอนนั้นค่ะเราพัฒนาให้มันเป็นความคิดบวกอะค่ะมันก็จะทำให้เราอะมี
อืม
จิตใจที่แบบว่าเออสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันเปลี่ยนไปหมดใช่
อืม บางที เห็นภาพอาจารย์แบบ jumping เชื่อมกระแสอะไรประมาณนี้
ค่ะ
เวลาทำจริงๆมันน่ากลัวอย่างที่ หลายคนคิดหรือเปล่าครับ
เออไม่นะคะตอนแรกอะหนูก็แอบกลัวกลัวเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยทำไมมันมีล้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลัวเหมือนกันแต่พอทำจริงๆแล้วอะค่ะมันจะแบบเป็นความรู้สึกที่แบบอ๋อเบาสบายแล้วก็
อืม
มีความรู้สึกแบบมันสุขสุขแบบ มัน ราบเรียบมันว่างเปล่าแต่ว่ามันเป็นความสุขในความว่างอะค่ะ
อืม
<chuckles>
แล้วมันมีผลทำให้
ใช่
ชีวิตของน้องเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับหลังจากการโค้ชเนี่ย
เปลี่ยนไปยังไงอะคะจากแบบเมื่อก่อนน่ะค่ะจะเป็นคนที่แบบคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดเต็มหัวไปหมดเลยอะค่ะแต่พอได้มาโคชใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออ เวลาที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เรามาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งทำจิตให้ว่างๆอะค่ะแล้วเหมือนคุยกับจิตของตัวเองอะค่ะแล้วทุกอย่างมันจะแบบคลี่คลายขึ้นน่ะค่ะ
อืม
ใช
และนี่อีกไม่กี่นาทีอาจารย์จะจูนให้รู้สึกไงบ้างจะได้รับการจูน
่ <chuckles> โอ้ ก็ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าก็รู้สึกแบบ เฮ้ยมันต้องดีอะค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปรู้สึกว่าเฮ้ยจิตใจเราสงบขึ้นแล้วพอแบบเราคุยกับจิตตัวเองจริงๆอะค่ะเหมือนเราแบบได้รับพลังงานทางด้านบวกจริงๆอะค่ะถ้าเราจูนได้อะค่ะ
อือฮึ อืม ต้องการเห็นอะไรในอนาคตครับ
ต้องการเห็นอะไรในอนาคตเหรอคะก็คือต้องการแบบเห็นตัวเองได้ช่วยเหลือผู้คนทางด้านแบบสภาวะจิตใจค่ะให้เขายกระดับจิตใจให้แบบเป็นบวก เงี้ยค่ะอยากช่วยเหลือคนทางด้านเนี้ยค่ะเข้าใจศีลธรรมชีวิตของมนุษย์นะคะ ช่วยให้มนุษย์เข้าใจแบบที่เราเข้าใจอะค่ะ
บอกกับผู้หญิงที่อยู่ในตัวเรา ทุกอย่างก็จะพูดกับผู้หญิง
เห็นไหม
อา
มากเลย เก่งมาก
เป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนี้
เก่งมากเอาความรู้สึก
เฮ้ยมันแบบ รู้สึกดีอะค่ะ